วันอารอฟะห์คือวันที่ประเสริฐที่สุดในรอบปี บรรดาฮุจญาจชุมนุมกันที่ทุ่งอารอฟะห์ นี่คือ 5 เหตุผลที่บ่งชี้ว่าวันอารอฟะห์เป็นวันที่ถูกยกย่องว่าประเสริฐที่สุดในรอบปี 1. เป็นวันที่อัลลอฮ์อภัยโทษให้กับบ่าวมากที่สุด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีวันใดที่อัลลอฮ์จะทรงปลดปล่อยบ่าวของพระองค์ออกจากไฟนรกมากยิ่งกว่าการปลดปล่อยของพระองค์ในวันอารอฟะห์ 2. เป็นวันที่อัลลอฮ์ทรงทำให้ศาสนาอิสลามสมบูรณ์ วันนี้ข้าได้ให้สมบูรณ์แก่พวกเจ้าแล้ว ซึ่งศาสนาของพวกเจ้า และข้าได้ให้ครบถ้วนแก่พวกเจ้าแล้ว ซึ่งความกรุณาเมตตาของข้า และข้าได้เลือกอิสลามให้เป็นศาสนาแก่พวกเจ้าแล้ว ซึ่งอายะนี้ถูกประทานลงมาขณะที่ท่านนบีกำลังยืนอยู่ที่ทุ่งอารอฟะห์ในวันศุกร์ 3. เป็นวันอีดสำหรับผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วันอารอฟะห์ วันเชือด และวันตัชรีก เป็นวันอีดของพวกเราชาวอิสลาม มันเป็นวันแห่งการดื่มและกิน 4. ความผิดบาปจะถูกลบล้างถึง2 ปีสำหรับผู้ถือศีลอด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า การถือศีลอดในวันอารอฟะห์ ฉันคาดหวังว่าอัลลอฮ์จะทรงลบล้างบาปของ1 ปีที่ผ่านมาและ1 ปีที่จะมาถึง 5. เป็นวันแห่งการขอดุอาที่ประเสริฐที่สุด ดุอาที่ประเสริฐที่สุดคือดุอาในวันอารอฟะห์ และคำดุอาที่ประเสริฐที่สุดที่ฉันและบรรดานบีก่อนหน้าฉันกล่าวในวันนั้นคือ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุ วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว โดยปราศจากการตั้งภาคีใดๆพร้อมพระองค์ การปกครองดูแลเป็นของพระองค์ มวลการสรรเสริญก็เป็นของพระองค์ และพระองค์ทรงปรีชาสามารถบนทุกๆสิ่ง ในหะดีษเรื่องการขอดุอานี้อีกเช่นกัน เป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าการขอดุอาในวันอารอฟะห์โดยรวมแล้วจะถูกตอบรับทั้งหมด